20 สรรพคุณของมะขามสารพัดประโยชน์ ถ้าพูดถึงมะขามนะครับมะขามนั้นเปรียบดังกับเสาหลักของครอบครัวไทยได้เลยทีเดียว เพราะเพียงย่างเข้าไปในครัวก็จะพบแผ่นไม้สำหรับเตรียมอาหารที่เรียกกันว่าเขียง ถัดมาก็คือมะขามเปียกไว้ปรุงอาหารมากมายหลายชนิด เช่นแกงส้มต้มยำน้ำพริกและก็หลนต่างๆ พูดถึงสรรพคุณทางยาของมะขามนั้นนะครับ มะขามเนี่ยแทบทุกส่วนนั้นใช้เป็นยาได้ทั้งสิ้น ที่นิยมใช้กันก็คือเนื้อมะขามเปียกใช้เป็นยาถ่าย เป็นยาระบายขับเสมหะ ลดอุณหภูมิในร่างกาย แก้กระหายน้ำ เนื้อในเมล็ดนั้นใช้ถ่ายพยาธิไส้เดือน เปลือกหุ้มลำต้นก็จะแก้ท้องเดินสมานแผล ใบสดใช้ต้มอาบโกรกศีรษะ หรืออบไอน้ำแก้หวัดคัดจมูกขับเสมหะ แก้ครั่นเนื้อครั่นตัว ฝักมะขามแก่รสเปรี้ยวจัดแก้ท้องผูกได้ แก้ไอขับเสมหะ แก้กระหายน้ำได้อีกด้วย สรรพคุณทางยาของมะขามนั้นมีมากมาย อาจจะบอกว่าอาจจะมากกว่า 20 สรรพคุณอย่างที่ได้ตั้งชื่อนี้ ในคลิปนี้ ทีนี้พูดถึงวิธีใช้สรรพคุณต่างๆของมะขามมีอะไรกันบ้าง การลดรอยด่างดำบนใบหน้า ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นกำจัดรอยเหี่ยวย่น ผิวอ่อนเยาว์ขึ้น ก็โดยการใช้มะขามเปรี้ยวเปียก1กำมือเนี่ย นมสด1ถ้วย น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ ห่อด้วยผ้าขาวบาง ฟอกขัดตัวเมื่ออาบน้ำ ก็จะทำให้ผิวที่คล้ำด้วยแดดหรือลมเนี่ย เป็นผิวที่นวลผ่อง หรืออาจจะใช้ล้างหน้าทุกวันก็จะทำให้ใบหน้านั้นขาวขึ้น การบำรุงน้ำนมและยาอาบหลังคลอด โดยการใช้กิ่งหรือต้นมะขาม1กำมือ ต้มกับน้ำ4แก้ว ต้มเดือดนาน 10-15 นาที กินวันละ 4-8 ครั้ง ครั้งละ 1-2 แก้ว หรือกินได้ทั้งวันต่างน้ำวันละ 6-8 แก้ว กินขณะอุ่นๆ มีรสหวานกินง่าย กินติดต่อกันนาน 1 เดือน และถ้าต้มอาบด้วยจะช่วยให้มีน้ำนมมากขึ้น ถ้าใช้เป็นยาถ่ายพยาธินั้นก็ให้ใช้เมล็ดคั่วกระเทาะเปลือกออก แล้วเอาเนื้อในเมล็ดแช่น้ำเกลือจนนุ่ม รับประทานเนื้อทั้งหมดครั้งละ 20-30 เมล็ด ถ้าจะใช้เป็นยาระบาย ยาถ่าย ก็ให้ใช้เนื้อที่หุ้มเมล็ดก็คือมะขามเปียก แกะเมล็ดแล้วขนาด 2 หัวแม่มือ จิ้มเกลือรับประทาน แล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆ การใช้มะขามแก้ท้องร่วงนั้นก็ใช้เมล็ดคั่วให้เกรียม กระเทาะเปลือกรับประทาน หรือใช้เปลือกต้นทั้งสดและแห้งประมาณ 1-2 กำมือ ต้มกับน้ำปูนใสหรือน้ำรับประทานได้ การใช้มะขามแก้ท้องผูกก็โดยการใช้เนื้อในฝักแก่หรือมะขามเปียก 10-20 ฝัก จิ้มเกลือกินหรือใส่เกลือเติมน้ำคั้นดื่ม การใช้มะขามรักษาแผลโดยการใช้เมล็ดกระเทาะเปลือกต้มแล้วก็นำมาล้างแผลแล้วก็สมานแผลได้ การใช้แก้ไอและก็ขับเสมหะ โดยการใช้เนื้อในฝักแก่หรือมะขามเปียกจิ้มเกลือรับประทานพอสมควร และอีกประการหนึ่งก็คือการใช้เป็นยาลดความดันสูง โดยการใช้ดอกสดไม่จำกัดจำนวน ใช้แกงส้มหรือต้มกับปลาสลิดรับประทาน นี่ก็เป็นสรรพคุณหลายอย่างของมะขามนะครับ ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิบำรุงน้ำนม ยาระบายยาถ่าย แก้ท้องร่วงแก้ท้องผูก รักษาแผลแก้ไอขับเสมหะ รวมถึงใช้เป็นยาลดความดันสูงได้ ขอบคุณข้อมูลจากมูลนิธิหมอชาวบ้าน